สวัสดีค่ะทุกคน ค่ำนี้นะคะเราจะมาทานอาหารกันที่ Vapor นะคะ จริงๆร้านนี้คุณพ่อพามาทาน ค่อนข้างบ่อยแต่ว่า ตอนนั้นเรายังไม่ได้อัดวิดีโอหรือว่าทำช่องลง YouTube นะคะ วันนี้มีโอกาสได้มาทานอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าบรรยากาศร้านตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ที่นี่จะเป็นมีโรงเรียนอินเตอร์เนาะ อยู่
ใช่
ก็จะเห็นว่ามันเป็นหมู่บ้านเห็นไหมคะทุกคนก็ ขับรถกอล์ฟ ใช้รถกอล์ฟเล็กเนี่ยค่ะเดินทาง เป็นพาหนะเดินทางกันในหมู่บ้าน วันนี้มีแค่ พ่อแม่พี่ป.2มาทานนะคะเพราะว่าน้องไปนอน บ้านคุณย่า ใช่ทางนี้เหรอป๊าปิ๊ อ๋อนั่นนิชดาเดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งค่ะตอนนี้เขาปิดให้เหลือเลนเดียวเห็นไหมคะแต่ละคนก็นี่ขับรถกอล์ฟกัน ใช้รถกอล์ฟ ขับขี่กันในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ เพื่อความสะดวกความคล่องตัว Vapor จะอยู่ในโครงการหมู่บ้านนิชดานะคะ อู้น่าจะข้างบนสูงๆนั่นปะคะ จำไม่ได้
นั่น
เอ้ยหรือขวามือตรงนี้นะ
ด้านขวา
ขวาติดทะเลสาบ ตอนนั้นน้องมายังเล็กอยู่เลยค่ะ พี่ป.2ยังเล็กจิ๋วมาให้อาหารปลาที่ Vapor เขาจะมีให้อาหารปลาด้วยนะคะ อาหารปลา หมู่บ้านเยอะดีจังในนี้มีหลายโครงการใช่ไหมคะ สำหรับแบบทั้งคนไทยและต่างชาตินะคะที่แบบว่าลูกเรียนอยู่ที่นี่เนาะ ส่วน เป็นโรงเรียนอินเตอร์อะไรอยู่ในโครงการหมู่บ้านนิชดาก็ถ้าใครอยากทราบก็ลอง search ในเน็ตกันดูนะคะเพราะคุณแม่ไม่แน่ใจว่าการบอกข้อมูลแบบนี้มันจะพูดได้ไหมเพราะเป็นเกี่ยวกับสถานศึกษาเนาะวนทางโน้นค่ะพี่ไปโน้นกัน Green Park ไป วนไปค่ะ โอเค โอเค นั่นแหละค่ะตึกโน่นละค่ะ นี่เราดันด้นมาทานกันถึงที่นี่แต่คนที่อยู่ที่นี่คงจะเบื่อแล้วนะ ครั้งแรกที่มาทานตอนนั้นก็เอ๊ะ สงสัยว่าทำไมมีแต่ต่างชาติมาทานหรือว่ามี
ตอนนี้ผม
คุ้นมาก เดี๋ยวไม่ได้มานานแล้วเดี๋ยวเราขอดูทางกันแป๊บนึงน่าจะข้างหน้านี่ค่ะแบบนี้ใช่ไหม มันน่าจะมีป้ายบอก อืม
ไม่ใช่นะต้องตึกนี้ เดี๋ยววนออกเลย
เราน่าจะมาผิดแล้วค่ะ ตอนนั้นมันจะเป็นตึกคู่หรือเปล่า
นี่อ่ะ
ตรงนู้นเนาะ ไม่เป็นไร ก็ดูวิวไปก่อนแล้วกันเนาะ ขอโทษด้วยนะคะ มือถือเวลาถ่ายกลางคืนแล้วแสงมันแตกหรือว่าถ่ายในที่แสงน้อยอย่างเงี้ยค่ะ แสงมันจะแตก ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับรุ่นหรือเกี่ยวกับ มือถือคุณแม่ตกบ่อย ยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Vapor เลยนะคะ แล้วนะคะทุกคนเราก็ได้เดินทางมาถึงร้าน Vapor เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอหาที่จอดรถนิดนึง ที่จอดเยอะมาก เลือกจอดได้ตามสบาย
อืม
โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน ปาปี้เอา power bank ไหมคะ แบตจะหมดปะ
ไม่เป็นไรสบายสบายครับวันนี้ โอเค
โอเค บาย กันเถอะเอื้อ เอื้อ จ้ะ แม่ขอกระเป๋านิดนึง แล้วก็หน้ากากหน่อยค่ะป๊าปี้ ขอบคุณค่ะ ของคุณเอามาแล้วเนาะ
นี่มัน
พร้อมกันละ
บัดเดียวเอง
โอเคค่ะ เอื้อ ออกมาได้กลิ่นฝุ่นเลย ฝุ่นเยอะจริงๆ ไปค่ะ นี่ไงคะ Vapor อูด อูด ตึกคู่ <laughs> ยังจะอยู่กัวลาลัมเปอร์ ไปค่ะ เดินไปเลยค่ะ แบบนี้นำไปเลย อากาศดี แต่รู้ได้เลยว่าฝุ่น ใจแสบจมูกดีจัง Vapor ทางนี้ค่ะ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปกันนะคะ นี่มาถึงแล้วนะคะ
โอเค
Vapor Food Menu โอเค มาที่นี่ก็ต้องทานกุ้งเผา ไหว ใช่ไหมคะ
ใช่
5 ตัวน้ำหนักรวม 5 ขีด ในราคาเพียง 555 บาท นะ สั่งก่อนไหมคะ น่ากินกุ้งเผา
นี่อะไรไง
อยากทานกุ้งเผาค่ะ Vapor เดี๋ยวสั่งอาหารกันเรามาดูเมนูมีอะไรบ้าง โอ้นี่วิธีการทาน เริ่มด้วยมันกุ้งแต่เมนูนี้เราเคยมาทานแล้วอร่อยมากๆเลยเนาะแบบปีเนาะ โอ้ my god ปี
สั่งได้เลย
ปูดองก็น่ากินค่ะปูไข่ดอง โอ้โหหอยนางรม โอ้นี่ราคาต่อชิ้นเหรอเนี่ย โอ้ my อือหือ นี่ไงปูไข่ดองน้ำปลาสูตร Vapor ชิ้นละ450 บาท ตัวละอะค่ะ โอเคโอเคงั้นสั่งแล้วนะคะ
เรียกเข้ามาเลยไง
โอเคค่ะหิวแล้วข้างหลังนี่อะไรคะเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วกระทะร้อนมันกุ้งค่ะแบบพี่สนใจไหมชอบไหม
เครื่องดื่ม
โอ้แล้วก็มีน้ำพริกปลาทูเซตละ250 บาท โอเคไงเดี๋ยวเราสั่งก่อนนะคะเนาะ
ได้สั่งได้เลย
มาแล้วค่ะเมนูแรกของแม่คืออะไรคะพี่ต้น ปูไข่ดอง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 อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
ถูกต้อง ข้าวผัดมันกุ้ง ไข่ดอง
แล้วข้างล่างก็เป็นส้มตำไทยอันนี้ดูเผินๆนึกว่าเป็นเหมือนข้าวยำเกาหลีเนาะ
ใช่
ที่นี่นะคะ Vapor Vapor Vapor
อยู่ข้าวไหมจ๊ะ
อย่าเบะปากจ้ะ เบะปากไม่ได้นะจ๊ะ
อาเทสหน่อย ยก
เออนั่นแหละค่ะท่านั้นแหละค่ะค้างไว้เลยค่ะ ลองไว้ค่ะลองข้าวไว้ลองข้าวไว้1 2 3 4 5มาเลยค่ะยื่นให้เมียมาเลย อือหือ กลิ่นมันกุ้งหอมจริงๆกลิ่นมันกุ้งหอมชื่นใจดีจริงๆอือหือ อือหือกลิ่นมันกุ้งหอมชื่นใจ ลุยทานแล้วนะคะ มาแล้วค่ะอีกหนึ่งเมนูเด็ดของที่นี่เลยนะคะ นั่นก็คือ กุ้งเผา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  ปะปีขยับนั่งตรงนี้ให้นิดนึงได้ไหมคะนิดเดียว ถ่ายรูปนิดนึงเอาหน้าหูมาอีกค่ะ อ่าฮะอ่าฮะมาใกล้ๆเลยค่ะอีกนิดเดียว นิดเดียว อยากให้เอาอันนั้นออกจากหน้ากากอ่ะ อีกฉ่ำหยองฉ่ำหยองเออโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มีเหล่ามนุษย์เดินรอบแดบรอบแดบอยู่แถวนี้ นิดนึงนิดนึงเดี๋ยวแป๊บ แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออนั่นแหละค่ะมองไว้มองไว้นิ่งไว้นะคะ หนึ่งสองนิ่งไว้ มองหน่อยค่ะโอเคไปเราทานกันเลยนะคะ มันกุ้งเยิ้มๆยั่วๆแล้วก็ข้าวหน่อยนึงเขาคงกลัวเราอ้วน อันนี้ดึกละ <laughs> งั้นเดี๋ยวคุณแม่ทานก่อนนะคะทุกคน
ทานเลยจ้า
มาแล้วค่ะทุกคนข้าว นี่ค่ะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด ก็ถ่ายรูปอาหารติดบ้างไม่ติดบ้างเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยว อุ้ย ก็เดี๋ยว เป็นบรรยากาศการทานแล้วกันนะคะทุกคน น้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนเนาะกับมันกุ้งยั่วๆนะคะ อือหือ อือหือ อือหือมาแบบนี้มา อือหือเป็นไงคะ
กรึบ
หมดแล้วค่ะข้าว3 คำ อืม ปิดก่อนเดี๋ยวเห็นหูกลางแบบนี้ อืม อืม ส้มตำไทยนี่ถึงมากๆเลยนะป้าเนาะ
ใช้ได้
อือหือ
หรือฝรั่งก็ชอบกินกุ้งกินกุ้งตัวเล็กเหรอฝรั่ง
หือ ไม่ต้องใหญ่มากเนาะเนื้อไม่เหนียว ไซส์ประมาณนี้ค่ะทุกคน555 บาท 5 ตัว ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าข้าว <laughs> น้อยไปหน่อย เพราะว่าแม่
เนี่ยข้าวยัง
ชอบกินข้าว ไม่เป็นไรค่ะแบบพี่ทานไปก่อนเลย อืม ต่างชาติเหรอ ไม่ค่อยกินข้าวมั้ง กินกับ ลูกค้าที่นี่ส่วนใหญ่ก็เป็นต่างชาติ อืม เย็นๆไม่รู้จะไปไหนก็พาครอบครัวมาทานข้าวที่นี่จบละ กว่าจะออกข้างนอกได้เนาะรถมันติดด้วย อืม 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 อืมขอบคุณค่ะ ตอนนี้ค่ะสังเกตว่าขอบคุณเรื่องอะไรไม่ได้มีใครมาเสิร์ฟอะไรนะคะคุณพ่อช่วยแกะกุ้งให้คุณแม่ทานค่ะ
อืม
อืม อร่อยอย่างนี้เราก็ต้องแบ่งปันกัน เอาเลยค่ะ เหลือๆอีกตั้งหลายตัว นี่แต่ว่า คุณพ่อไม่ทานนะคะเพราะปูไข่ดองเดี๋ยวคุณแม่ต้องทานเอง อืม จริงๆเราตักข้าวมาคลุกในกระดองเลยก็ได้นะคะเนี่ยใช่ไหมป๊าปิ๊ นี่เอาตรงนี้เป็นจานข้าวเราไปเลย
ใช่
ชิมหน่อย ว้ายร่วง กินแล้วนะ อืมอืม อือหือ อือหือ อยากให้ทุกคนลองมาทานกันดูนะคะร้าน Vapor มาไม่ถูกยังไงก็ search ใน Google เลยนะป๊าเนาะแต่ว่าต้องเตรียมบัตรมาด้วยนะคะ อาจจะเป็นบัตรประชาชนหรือใบขับขี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า มันจะต้องแลกบัตรเข้ามา ในหมู่บ้านนี้อะค่ะ เพราะว่าร้านอาหารจะอยู่ในหมู่บ้าน เพราะว่ามันเป็นสถานศึกษาด้วยก็เพื่อความปลอดภัยเนาะ แต่มาแล้วรับรองไม่ผิดหวังถึงแม้แบบจะเป็นอาหารไทยนะคะ รสชาตินี่คือไทยแบบไทยเลยค่ะ อย่างบางที่ถ้ามีต่างชาติเยอะนะคะรสชาติอาหารนี่ก็ อาจจะทำออกมาให้แบบว่า ถูกปากต่างชาตินิดนึงแต่ที่นี่รสจัดจ้านแบบเปรี้ยวหวานมันเค็มเลย อืม อืม เดี๋ยวอยากกินกล้วยบวชชีวันนี้
ประมาณ
ปะปีไม่ต้องให้กุ้งเมียเยอะนะคะเพราะว่า เมียมีปูค่ะคุณไม่ทานปูอ่ะ
ถ้ามันร้อน
คุณจะได้มีกุ้งไว้ทาน
มีข้าวอยู่
อืมอืม
ขึ้นราคาแบบ
อืม
ทีนี้เราไม่แน่ว่าจะกลับวันไหนเพราะว่า ถ้าจองธรรมดาผมซื้อตั๋วจากการประมาณ
อืม
เกียรหน้า คราวนี้ตั๋วจากการที่2,500 คือทำมีวันสียาว
อา
ถึงสายการบินคือเที่ยว คือแต่ก่อน คนก็จะไปซื้อตั๋วราชการไง พอตั๋วสนามลงปั๊บ3,000 กว่า
อืมอื้อฮือ อืม ของแม่ขอทานคู่กับส้มตำหน่อย อืม คุณค่ะ
วันหนึ่งแค่เที่ยว2 เที่ยวพอเที่ยว
อื้อฮือ เวลาดูคุณแม่ทานแล้วอาจจะน้ำลายหกเนาะ
ลูกชาย
อือฮึ
ชายเขากลับมาทำงานที่กรุงเทพ
เดี๋ยวคุณพ่อทานแล้วเดี๋ยวเราจะขอปิดกล้องแล้วนะคะ อืม โอเคบ๊ายบาย Daddy บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ มาเลยค่ะ ขนมหวานมะม่วงอ่ะปะปี๊ถือให้หน่อยนะคะ บ้าง ตอนนี้ก็จะทานข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ทุกคนดูกะทิ นะ โอ้โห เนื้อกะทิ ข้นมาก เราก็ไม่รู้ว่าเคี่ยวจนข้นหรือว่ามันผสม แป้งข้าวโพดหรือเปล่า แต่เดี๋ยวคำแรกคุณแม่ขออนุญาตป้อนคุณพ่อก่อนนะคะ แต่มะม่วงเขานี่คือดีงาม ไม่มีแบบ เอาช้ำมาเสิร์ฟอะไรอย่างนี้นะคะ งอมกำลังดีเลยคุณพ่อ อย่าเพิ่งวางค่ะ มาเลย อ้าปาก อื้อหือ ยั่วๆจ้ะ เป็นไงคะ โดน อ่ะ ต่อไปแม่บ้าง ข้าวเหนียวหอมใบเตย ข้าวเหนียวอุ่นๆ มะม่วงเย็นๆฉ่ำๆ หอมกะทิ หอม ถั่วเหลืองคั่ว ถ้างั้นเดี๋ยวเราต้องจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะคะ เพราะว่าตบท้ายด้วยของหวานแล้วเนาะ งั้นเดี๋ยวเราออกข้างนอกมันก็มืดมากแล้วด้วยค่ะ ก็ยังไงแม่กับพ่อก็ลาทุกคนคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ร้าน Vapor